ถ้าวันนี้ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่าขี้เกียจจังเลย ไม่อยากลุกไปทำงานเลย ไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติ เราเกิดขึ้นได้ แต่ให้คุณนั้นรู้สึกนะคะ เข้าใจและรู้สึกก่อนเลยว่า ทุกๆเช้าที่คุณลืมตาขึ้นมา ที่คุณรู้สึกตัว ความคิดความรู้สึกแรกจะทำให้วันทั้งวันของคุณนั้น สดใสนะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังนะคะ แล้วก็ราบรื่นรุ่งเรืองนะคะ มันก็เริ่มต้นจากช่วงนะคะ ช่วงเช้าของเรา เพราะฉะนั้นตื่นเช้ามาถ้าเกิดว่ามีความคิดลบๆเกิดขึ้น หรือว่ารู้สึกขี้เกียจจังเลยนะคะ ให้รู้ว่าเรานั้นกำลังคิดลบอยู่นะ ให้รีบเปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคำพูดในใจนะคะ หรือว่าคิดนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างพลังงานใหม่ๆนะคะ ตั้งแต่เช้าตื่นลืมตาขึ้นมาจากประสบการณ์ตรงของหญิงเลยนะคะ วันนี้มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะทำอย่างไรทำแบบนี้ค่ะ ก็คือว่าเมื่อมีความคิดลบเข้ามานะคะ ให้เรานั้นนะคะ รีบนะคะ ปรับเปลี่ยนนะคะ แล้วใช้คำว่าขอบคุณแทนค่ะ หรือใช้คำว่าโชคดีจังเลยค่ะ และให้พูดคำประโยคขอบคุณหรือว่าโชคดีจังเลยนะคะ จนกว่าความคิดลบนั้นจะหายไป และตื่นขึ้นมาอย่างสดใสร่าเริงด้วยท่าทางของเราที่แข็งแรง สดใสมากๆ เป็นเช้าแห่งความสุขความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นเช้าที่วิเศษที่สุด เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ลองทำดู และนี่คือจากประสบการณ์ตรงที่หญิงได้มีการฝึกฝนพัฒนาตนเองนะคะ เห็นตัวเองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีจึงมาแบ่งปันทุกคนค่ะ